เขาจะถอย11กับลังไหนบ่โอเคมาเบิ่งว่าท่าซีเขาจะออกหรือบ่อาะคันท่าซีออกนี่มันจบเลยจบเลยเนาะยินดีตอนรับทุกคนเข้าสู่สอง Sticky Drive Gaming เนาะเขามาอยู่กับเกมเสียทีอีกแล้วเนาะมื้อนี้จะพามารีวิวตัวละครนูเอื่อยเนาะที่ว่าเอาเขามาให้ตามหาในอีเวนต์ครั้งนี้เนาะ ในราคาหาเอสเนาะตัวข้นใหม่นี่มันหกเอสเนาะโอเคเนาะจะมีบิสกิตเนาะราคาหาเอสกับนูเอยเนาะซึ่งค้อมสมัติของซองตัวค้นนี่ก็สำหรับใคอยนี่คือว่าซูซีกันเนาะเอาตัวใดกันไหนเนาะแล้วจะหมักเลยโอเคเนาะเขามาเบิ่งสกิลกันเลยเนาะเพื่อเป็นการใช้เวลาโอเคสกิลที่หนึ่งนี่มัน เมื่อในทื่นของสันเมื่อตกเรนมา์ของตัวเองมีโอกาส6 5สร้างเรนมาคหรือเคลืญญ่อนใหญ่ทันทีอ่าในตอนนี้โอกาส60%ครับดีชัดเนาะมันเขียนกะแบบจะงงๆเนาะคือว่าเมื่อตกแรนมาคของอตัวเองเนาะจะมีโอกาสเคลืญญ่อนใหญ่และก็สร้างเลนมาคเนาะมันจะเป็นหอเฮือน ต๊ะพื้นที่วางมันจะสร้างเลนมาร์คให้อัตโนมัติเนาะแล้วก็รหกสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อตกเลนมาร์คของตัวเองเนี่ยครับรีชาร์จเนาะโอเคสกิลสองเนี่ยมันเมื่อสางขัานซ้ำหลังโอกาสแปดสิบเปอร์เซ็นต์ใหญ่เป็นยังตำแหน่งที่ยืนสองขังเนาะแล้วก็อันที่สองเป็นเมื่อตกเลนมาร์คของไฟตรงขามโอกาสแปดสิบเปอร์เซ็นต์ยกเว้นคาบันทางหลังจากนั้นถ้าซีสองเทื่อนเนาะสองขังโอเคเนาะสกิลก็บูซับซ้อนเนาะมีแต่ทุกคนคือสีหูเลยเนาะ ว่าเบิ้งจีข้างล่างนี่เนาะจะจัดเป็นสายลมละลายเนะาะจะบอลลินเป็นวิกตอรี่ก็ได้เนาะเพราะว่าจีวิกตอรีน่นี่กับโบมี่เนาะโบมี่ลุ่มดำที่ว่าเอ่อเคลื่อนใหญ่เนาะเป็น70%เปรคลื่อนใหญ่ไปนในแถวเนะาะทาว่ามีตัวนั้นจะจัดเป็นสายวิกตอรี่เลยง่ายกว่าเนาะจะหลินเป็นทั้งลมละไล,ล่เลยกับเคิงลมละไล่เคิงวิกตอรี่เนาะ นเอื้อยจะหลินเป็นตัวละครที่ประสบประสานเนาะหลินเป็นลมก็ได้หลินเป็นวิกก็ได้เนาะโอเคจะมีหมวกไทเทเนียมเนาะแล้วก็มีรองเท้าโล่ปืนมัดสวิตเนาะเขาจะเปลี่ยนปืนมัดสวิตเป็นอ่าแกนเมล็กเนาะก็ได้เนาะแกนเมล็กดูดคั้งบ่หรือว่าแกนเมล็กคาร์บอมีก็เป็นแกนเมล็กอ่าคริสตัลเนาะก็ได้แล้วก็มีบัตเซินปาติอัมเมอร์เนาะหรือว่าบรรดาบัตเซินต่งตางๆก็สามารถใช้ได้เนาะ ดิลินเป็นซ้ายลมละลายโอเคทำมาเบิ่งเกมที่หนึ่งเลยเนาะเป็นตัวละครที่ว่าบริลินมาโดนเนาะโดนหนาน่นแล้ว,นนนลวบริลินกาโซกิงไปไดเนาะเรื่องการใส่งานเพราะลืมๆอา่าถ้าเขาบริลินตลอดเนี่ยมันจะหลงเคยมันจะเจ้าโหดกว่าเนาะแต่น,นี่โดนแล้วบริจับหนูเอือย โอเคเกมทำยิ่เจอครับควีนอิซาเบลเนาะถือว่าจีข้างล่างของควีนอิซาเบลที่เขาจัดมาเนี่ยก็ไม่ค่อยโหดไปไหนเนะาะบังว่าเขาจะสู่ได้ถ้ <laughs> าสู่บุได้นี่ก็ <laughs> เป็นตะคืดน,น้ำน่อว่าสิเป็นตะเล็กมาหรือ <laughs> เปล่าิอ่าเขาจะบินอา่าถ้อยสีไปก่อนเนาะโอเคแมนยู ้าจ้ามาดีเนาะโอ้โหแปดสิบเปอร์เซ็นต์หมูออกมาแล้วเนาะอ่าขาจะถอยเบิร์ซีเลยอเคีไหหาบ่เป็นยังเนาะที่ว่ากับบุคคลแมนเป็นไดเคออก้วเนาะแปดสิบเปอร์เซนี่จะเป็นสกิลสองของมันเนาะที่ว่าแปดสิบเปร์เง สางไปแล้วเธอหนึ่งเนาะยังอีกเธอหนึ่งเขาจะเบิร์นชิปซองเปหนอะไ้บอโอเคเบิร์นสิบโบเป็นยังกันในหนึ่งครับโอ้โหเขาจะเบิร์นชิปซองกำลังได้บอโอเคแมนอยู่เนาะตะีโอ้โหเขาจะถอย เก่าเป็น,เนอะ่ะเนาะกับมาลีซัดบ่หรือว่าสิกลับไปสังเงียบกับมาลีซัดเป็นหกสิบเปอร์เซ็นต์จะออกหรือบอ่โอ้โหลงเทาโลออกโอเคเนาะมันจะลีซัดหกสิบเปอร์เซ็นต์ไงถือว่าออกดีอยู่แน่นเนาะอืมจ่ายหรือบอ่จ่ายเนาะก็เอื่นเข้ามา ดกันไ้ถ้าว่ามีออฟเป็นออฟดูดซ้ำสองในจีข้างล่างนี่ก็จะดีเนาะเพราะว่ามันจะเอามาคอมโบกับทาาห้องเขนเนาะเวลาห้องเขนไปตกปุ๊บมันจะสกิลจีข้างล่างประเภทดูดประเภทเสื่อมมันจะออกเนาะโอเคเขาจะเบิึน บิ่ง4เบิ่งได้4โอเคบ่เป็นหยังเนาะอือหือเบิ่12เป็นยาวๆเลยโอเคไ10บ่เป็นหยังโอ้โหอืได้บ่โหบลั่วพเนาะ เจซี 4, หรือว่าหาก็ได้เค okay, แมนยมูเขาจะมานีเนาะเค okay, การ์เซียนออกเขาจะย้อมแพลหรือเปล่าเนาะชิงต้องแพลไปเลยเนาะลืมมาไปเหยียบเขาเมืองเขาเนาะเพื่อบังสกิลท่าซีเนาะ เกี่ยวเบิ่งเกมสองเลยนุเอื่อยนี่ก็เป็นตัวละครที่ว่ายังใส่ได้อยู่เนาะก็ยังลินได้อยู่ยังติดอันดับสูงสูงของตัวละครที่สนะลายอยู่เนาะโอ้โหเจอกับ <c oughs> อีโวเอลโรนี่เนาะมาเบิ่องจะสู่ได้หรือเปล่า,นาเนาะถามพวกโจ๊จบเทิร์นเดียวนี่เบิ่ยเบงจะสู่อีโวเอลโรนี่ได้หรือเปล่ามาเบิ่งกันเลย จเจอตัวละครที่ว่าเขามาจากอีเวนท์ที่แล้วเนาะขงังขังก่อนอีเวนท์นี่โอเคเราจะถอยหกกรลังไลยป้องโอ้โหถอยแปะ <c oughs> ถอยโบเมนเนาะบบได้ใจโอเค เอาวงเวนเนาะเคเขาเจะเบิร์นชิบสองไปเยียเมืองเขาพ้่งนอกว่าท่าซีจะออกหรือบอ่<ส>เห็นบอท่าซีเนาะ<ส><ส>ถือว่าใช้ได้อยู่เนะเาะจะเบิร์นชิปสองไปอีก<ส>โอเค<ส><ส> เยืดดิสนเนาะเช่นเนาะที่สง่งโกหเนาะโลหเบิดแล้ว ถ้าซีเขากระเบิดเลยเนาะ <laughs> โอเคเขาจะลองถอยอนะเบิน้นซิบซ้องเนาะ ถ้าซีเขาจะเปิดจังยังมาเจอเคไปเตะเขาทาซีเขาจังเขาเบิดเลยเนาะลืมไปเบิร์ดชิปสองกำลังอีกไบ่โะเคเนาะถ้อยเก่าโอเคเนาะ มาดีซ่าดังจะดีซ่าได้หรือเปล่าโอเคดีซาาได้เ้ย <c oughs> <c oughs> โอเคน้องบุศเสียน <c oughs> เขาจะน้องเพลือเปล่าเนาะโอ้มีกันตาย <c oughs> เซซ่แล้แบบเนจบจบเลยมูกันวิกตอรีมาอีกโอเค มาเบิ่งเกมต่อไปเนาะเราจะเจอตัวใดบางว่าสิบุเจออีโวอิโรนี่เองเนาะ <c oughs> อินทราเจอกับอ่าวาเลนไทน์นาโอมิเนาะเป็นสายลมละลายจ้าเนาะวาเลนไทน์นาโอมิมาเบิ่งจะสูวาเลนไทน์นาโอมิมเ,เลยที่บอรเราจะเบิ่ง ซี <C. S 2> กับลังไปเนาะโอเคโอเคเป็นสองไหนบอโอเคน้องแมนอยู่โอ,อเฮือนออกเนาะ ขอจะถอยสามได้บ่โอเคนาะเมื่อกี้ห้องบริษัทเนาะจะกลับมาดิสัทเบิ่งว่าจะจะไหรืดบ่บริษัทไรเนาะบราษัทไรแต่ว่าห่อเฮินออกเนาะสร้างอีกเมืองเดียวนี่จะต้านานี่จะ จัดลุ่มดำเน,ะน,นเาะห้อเอื่อนจะมาะสมกับลุ่มดำที่ว่ามีเขื่อนใหญ่ภายในแถวเนาะเป็น70%หรือว่า65%จะดีสุดเนาะแต่ห้องข่อยจะมีแต่จีข้างล่างที่ว่า45%เนาะมันน้อยโพด่แต่ว่าเฮาเฮือนออกเนาะเฮาห้อ,หอเฮือนไปใส่จุดที่เฮาวางลุ่มดำเนาะแล้ะเขื่อนใหญ่มันจะจบวิกตอรี่ได้แบบไงได้เนาะ เราเจาะบินสองไปเนาะบินสองไหนสี่ทำลายเนาะทีบอกเป็นยังบินสิบสองไปทำลายหมอกไปหนึ่งครั้งเนาะถ้วยสิบแต่บ่ โอเคเนาะเราจะกลับมาลีซาร์ดมาจะรีซาร์ดว่าโอเคเราจะโฮมบึงสมาท่าสีจะออกหรือเปล่าโอเคท่าสีออกเนาะ ซองอีกเอาเฮินออกอีกจบเลยเนาะนะี่น่ะนาะความโหดของนูอนเอย,ยจะไรลมละลายศัตรูก็ได้จะลินเป็นวิกตอรีกระไ้เนาะอยาจจจัดลุ่มดำใส่เนะาะมันลองลินบงังเอาลุ่มดำนี่มาจะใส่แท่นอะ่ะ กาดสื่อะเนาะเคจะลินเป็นสายวิกตอรีเ,เนาะรุ่มรำจะมีอยู่ตัวนี้เนาะ <c oughs> สีทองโอกาสส้างรุ่มรำม,มีเพียงแต่เจ็ดสิบกเปอร์เซ็นตาะแล้วก็ใหญ่ไปในแถวเพียงแต่45%เปอนาะมันจะเปอร์เซ็นต์หน่อยพวดถ้าว่ามีตัวเปอร์เซ็นต์เจสินต์หรือว่าเจ้นนี่จะดีสุดเนาะ เจอกับไวอ่าฟลินไทยนะโอมิน้ะโอเคได้เริ่มก่อนเขาจะถอยบอลซีไปหน้าได้ปะโอเคได้อยู่เนาะเดี๋ยวเขาจะองเท้าลู่ว่า เลยนี่เนาะเบิ้นสิบสองกับลงังไหนบ่โอเคแม่นอยู่นนเนาะคก็สิบ ดีชัดโอ้โหโอเคเนาะมาเบิกมาสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ลุ่มดำเขาจะบวกเนาะถ้าวันลุ่มดำสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ออกใช่ป่ะเขาจะสรางในอีกเมื่องหนึ่งเนาะถ้าว่ามีลุ่มดำตัวที่เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์จะดีกว่าลายเท่าเนาะมันจะคอมโบกันได้ดี เขาจะสางเมืองในรัวเนาะแล้วมันจะจบบิกตอรีเลยไปงูเอือยก็ถือว่าเป็นคู่ตัวสูงที่แบบว่าถ้าเจอกดเจอเนาะสายลมล่าเนี่ยก็จะเมื่อยเนาะกลัวจะเอาลงได้ตรงใน,นมีอ่าพวกที่ว่าสกิลจังก์ที่ว่ามันทำลายดีชาร์ตเนาะ ปุ่นกระทบเนาะเอฟเฟกต์ปุ่นกระทบมันจะใส่ได้กับหนูไงเนาะโอเคห้องเบิร์ดเบิร์ดสิบสองโอเคโอเคพอเฮินออกมาโอเคเขาจะถอยแปดได้ปะ่ะโอเคนะเนาะเบิร์ดออกดี เขาจะถอยสิบเอ็ดกลังไหนบอโอเคมาเบิ่งว่าท่าซีเขาจะออกหรือบ่นอะกขันท่าซีออกนี่มันจบเลยจบเลยเนาะโอเคเนาะหอดซันี้ก็คือสิบเอ็ด่เนาะสำหรับการรีวิวมากคหรือบบมากจังไรก็สามารถ คอมเมนต์ตีส้มใต้คลิปเลยหรือได้พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ